เพื่อนๆคะเรากลับมาจากเอ่อ ไปทำธุระกลับมาแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังจะพากันนะคะเอ่อ <laughs> ฮัลโหล <laughs> โอ้
Wenn wir nicht da sind, oder drin sind, lassen wir ihn nicht
Hallo,
ฮัลโหล
ich bin Andreas.
บ
Ah ja, wirklich.
ี
So ein freundlicher Hallo.
B.
Ja, ja.
ฮัลโหลบี
Sind wir? Bi?
จ้ะ
Die.
Bi.
บี <laughs> ว้าว
Nein, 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 nicht drauf.
ว้าว
Der freut sich gleich.
Muss man aufpassen, der ist noch jung.
เออ
Ja, ja.
Der ist erst fünfzehn Monate.
โอ้
Oh, schau, wie süß.
Ja, voll.
Da kannst du laufen.
Ja.
Nicht hüpfen,
ฮัลโหลฮัล
Hey, nein, nein.
โหลฮัลโหล
nicht hüpfen.
Lauf, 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 Toni, lauf, lauf, lauf.
Nicht.
อ่ะโทนี
Ah,
่
nein, das ist die Eifersucht.
Ja, ja.
เออ
Das ist normal.
เออ มัก
Kleiner Arsch.
Das ist normal.
<laughs> มักดัสนิก
Ja, da muss er aufpassen.
ไหนไหนปัว
Ja, das ist mein Sohn hat auch, das ist so ein Army-Bull-Dings mit fünfundfünfzig Kilo.
Okay.
Wenn der zu Beat so geht, kuscheln,
Leere.
โยโย่
oder ein paar Neuwaschen.
Ja, das ist die Eifersucht.
<laughs> Ja.
Ja, ja.
<laughs>
Verteidigen, nur nicht aufhalten.
โอเค โอเค
Das gehört so, ja.
Claudia und Hermi verteidigen, ja.
Ja, ganz sehr viel.
Voll.
Aber der ist eh gutmütig, oder?
Ja, ja, natürlich.
Der ursüße Hund.
Weil das ist schon ein Riesending, oder?
Ja,
Wie heißt er?
nein, das ist der Toni.
Der Toni.
Vor allem ist eigentlich ein,
Nein, lass dich nicht ab im Futter.
ein
Das war knapp.
Sohn.
Leere,
Ja.
Leere.
อือหือ
Und ich habe ihm das erste Mal, der hätte immer getrinken.
Ja.
เฮ้ย
Äh, wir haben es das erste Mal, weil ich gesagt habe, gleich gescherzt. Ja, aufgeschaut, wie gefällt so auf einmal, gell?
Ja.
Das wird nicht.
Das wird nicht.
Ja, das ist fünf Jahre gemacht, aber ich hätte freiwillig selber immer so.
Ja, okay.
วันนี้นะคะ อากาศดีมากๆนะเพื่อนๆ
Und wie geht's euch da? Fühlt euch wohl?
Äh, ja, ja, ist natürlich viel zu tun, ne? Das ist das, man, das weiß nicht.
Ja.
Ja.
เพื่อนบ้านนะคะก็พา
Ja.
น้องหมานะเพื่อนๆมาเดินเล่นนะ คะ
Ja, das ist schon abgenommen, ne? Das ist
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นลำธารนะแถวบ้านบีนะคะ นี่ดู
ja, ja, das ist wieder, ja.
ข้างล่างนะคะ เป็นน้ำแข็งเลยนะ อากาศมันเย็นจ้ะเพื่อนๆ
Das schauen wir mal sehr appetitlich aus.
<laughs> อะไรลูก
Ich mach selber gern.
<laughs> นี่นะคะ สวยเนาะ ก็ถามเขานะคะว่าแถวนี้นะมีกระเทียมป่าเกิดไหม เขาบอกว่ามีเยอะนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่เกิดนะคะ เพราะว่าอากาศมันเย็น
Na gut.
Viert euch, bye bye.
Dann Ciao.
บ๊ายบาย <laughs>
Privatgrundstück, wir sehen auch da ein Stück.
อืม หืม ก็ดีใจนะคะที่ได้ยินว่าเอ่อมีกระเทียมป่าเยอะเลยนะคะ เขาก็บอกว่าเดี๋ยวถ้าเดินไปสมมุติว่าในกรณีที่มันมีกระเทียมป่านะคะ เราก็จะได้กลิ่นจากเพื่อนๆ แล้วก็มีเห็ดด้วยนะคะ ปีนี้เราอยู่ที่นี่แบบว่าเอ่อตลอดแล้วเนาะ มันก็เลยจะค่อนข้างที่จะง่ายนะคะ ในการที่แบบว่าเอ่อเข้าป่าหาเห็ดนะจ๊ะเพื่อนๆ <laughs> น้องหมาน่ารักมากๆเลย <laughs> ตัวนี้
Ja, bleiben. Hier jemand Unfall oder jetzt sind gestorben.
อ๋อฮะ โอเคนะคะ ตรงนี้เนาะ เอ่อ เมื่อก่อนนี้เราก็จะบีเนี่ยแหละค่ะสงสัยนะคะ ว่าทำไมบางที่เนาะเขาก็จะมีเทียนมีแบบว่าทำคล้ายๆเหมือนศาลนะคะ แฟนบอกว่า เอ่อ มีคนนะคะตายที่นี่ อย่างเช่นแบบอุบัติเหตุหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเวลาที่มีคนตายจุดนี้นะคะ เขาก็จะทำ ถ้าเป็นบ้านเราก็เป็นศาลเนาะเพื่อนๆทำขึ้นมานะคะ แล้วก็จะมีเทียนมีดอกไม้นะคะ เอามาวางไว้แบบนี้นะ <laughs> ดูโทนี่นะคะ ความสุขที่สุดก็คือโทนี่นี่แหละค่ะ มามาเร็ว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 อ๋อออกกะกะ น้ำเป็นน้ำแข็งเลยนะเพื่อนๆไปเพื่อนบ้าน
Ja, Holz dort.
อืมอ๋อฮะ
Da ist eine kleine Brücke.
อยู่
Das ist mit dem Hochwasser mitgenommen.
อืมฮึ แฟนบีบอกว่า เออเธอไม่ต้องกลัวนะ ที่นี่นะคะ กระเทียมป่านะเกิดขึ้นเยอะ แต่ตอนนี้มันยังแบบยังมันยังหนาวอยู่จ้ะเพื่อนๆ เราเองเราก็ดูวิดีโอเหมือนกันเนาะ บีก็เห็นที่ประเทศเอ่อเยอรมันนะคะ พี่ๆคนไทยเนาะที่เขาอยู่ที่เอ่อเยอรมันนะคะ เขาก็ไปเก็บแล้วกระเทียมป่าไง เราก็เลยแบบว่า โอ๊ยกลัวแบบแถวบ้านเราไม่มี แฟนก็เลยบอกว่าไม่ต้องห่วงนะคะ มีเยอะจ้ะ <laughs> ก็ดีใจนะคะ นี่จ้ะ ตรงนี้ก็เป็นป่านะคะ ใกล้ๆกับบ้านเราเนี่ยเดินมาเลยนะคะเพื่อนๆ อุ้ยตรงนั้นมีทางเดินขึ้นไปด้วยที่รัก อ่าฮะ
Ja, da müssen sie Bäume schneiden, wenn sie ausputzen.
อ่าฮะอ่าฮะ
Eine kleine Straße müssen sie rausschneiden immer.
อยู่ โอเค อือฮึ คือบีเองบีก็เพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่ใช่ไหมเพื่อนๆ แล้วทีนี้เรายังไม่รู้ไงว่ากระเทียมป่ามันเกิดตรงไหนบ้างนะคะ ถ้าเรารู้ที่ใช่ไหม มันก็จะได้ง่ายนะคะ ตอนนี้นะคะบีก็กำลังจะเดินทางนะคะ กลับบ้านแล้วนะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เป็นขากลับนะคะ วันนี้แฟนนะคะชวนทำงานนะ เดี๋ยวจะเคลียร์นะคะ ตรงโรงขยะนะคะ ให้มันว่างสักหน่อยนะคะเพื่อนๆ <laughs> ถ้าจะมีความสุขที่สุดก็โทนี่นะคะ เพราะว่าน้องเขาเป็นหมา active นะ เขาจะต้องแบบว่าตื่นเช้าอะไรอย่างนี้นะคะ จะต้องวิ่งนะคะ คนที่นี่นะ ส่วนใหญ่เขาก็จะนิยมนะคะ เลี้ยงสัตว์เลี้ยงเนาะ เอ่อ ถ้าเลี้ยงหมาก็จะต้องพาเขาเดินนะคะ ตอนเช้า ถ้าเลี้ยงแมวนี่ก็สบายหน่อยนึงเนาะ ไม่ต้องพาเขาเดินนะคะ บีเองนะ เวลาที่เข้าป่าก็ใจฟูนะคะ <laughs> รู้สึกมีความสุขมากๆนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ กระเทียมป่ามันยังไม่ออกจากเพื่อนๆ เดี๋ยวถ้า เอ่อ เดี๋ยวบีก็จะมาเดินดูเรื่อยๆนะคะ จริงๆแล้วอ่ะเดินมากับแฟนเนาะ แฟนก็จะเป็นคนที่แบบ อันนั้นก็ห้ามทำ อันนี้ก็ห้ามทำอะไรอย่างเงี้ย หมายถึงแบบ เออ ชวนไปเดินตรงนั้นก็ไม่ไป ตรงนี้ก็ไม่ไปนะคะ เดี๋ยวเอาไว้จะมาเดินคนเดียวนะคะ เราจะได้สำรวจดูเนาะว่า เออ ตรงไหน เพราะว่าบางทีเผื่อ ตรงที่เราเดินเนี่ย มันแบบ มันอาจจะยังไม่เกิดเนาะ แต่ว่าข้างในมันอาจจะเกิดอะไรประมาณนี้จ้ะ วันนี้อากาศนะคะก็ดีมากๆนะ เพื่อนๆเห็นจะมีแสงแดดนะคะ แล้วก็แบบ ไม่ค่อยหนาวมากนะคะ อบอุ่นค่ะ นี่แหละ ถ้าเวลาที่อากาศดีๆนะคะ ก็จะได้พากันนะคะ ออกมาอยู่ข้างนอกนะคะ ทำงานเนาะ
Drüber geben, das Plastik, dann ist wasserdicht.
ใน there is a achtzehn Meter Wasserdicht
Aber nur mit der Plastikbox, Schatzi.
ไหน
So auch? Na gut. Okay, so tief ist es. Hast du eingeschalten?
Ja schon.
Warte mal.
โทนี่วัดเด้
Servus.
เรากำลัง
Naja, er hat den Back, Backdings vergessen im Auto irgendwie.
เรากำลังข้ามไปฝั่งโน้นนะจ๊ะเพื่อนๆ
Ja, ja.
ว้าวเฟติ
In meinem Auto hat er nur die Haube vergessen, das nicht.
Naja.
Nimmst du bitte Toni mit?
Na, fünfzehn Zentimeter von der Mama. Was? Mit der Maria, ja?
<laughs>
<laughs>
เพื่อนๆที่เราข้ามมาฝั่งนี้นะ เพราะว่าเราเห็นเหมือนแบบ เขาเรียกอะไรนะ กระเทียมป่า อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ ดินดีมากเลยนะเพื่อนๆ โอ้ยมาแล้วหลวงหมาเราก็ข้ามมาด้วย โอ้ยน่ารักจังเลย โทนี่เก่งมาก <laughs> แม่มันนะคะ อยากมาดูกระเทียมป่า เราเห็นจุดหมายไงเพื่อนๆ เราก็เลยแบบว่าข้ามมานะคะ <laughs> เห็นมันเขียวๆ ไม่รู้หรอกว่ามันใช่ไหม แต่ว่าก็แค่มาดูเฉยๆนะคะ เพราะว่าเราต้องสำรวจดูเนาะ ว่าตรงไหนนะคะ มีอะไรบ้าง อ๋อ มันไม่ใช่จ้ะนี่ไง ที่บีเห็นเขียวๆนะคะ ก็คิดว่ามันเป็นกระเทียมป่า แต่มันไม่ใช่จ้ะเพื่อนๆ <laughs> นี่แหละมันจะได้แล้วใจนะคะ โอเคเก๋มา <laughs> ไป ตัวนี้ก็เก่งมากเลยนะลูก ข้ามมาได้ด้วย <laughs> ทีแรกว่าจะอุ้มนางก็ดันนะคะ วิ่งมาสักก่อน อ่ะ ไปวิ่งดูดู
Ja, ja.
เล่นคนเดียวนะคะ เล่นคนเดียวก็เล่นได้นะ <laughs> วิ่งคาบไม้ แล้วก็วิ่งไปวิ่งมานะคะ <laughs>
In Thailand kostet es tausendfünfhundert. Fährt dieser Pfleger, Restaurant, kommt
ฮัลโหล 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 หึ
Ausflüge, ja, ja, das ist ein Mann ne?
ว่าไงลูก
Also das ist wirklich verboten, das ist ja alles nebenbei. Ausflüge.
เดี๋ยวบีนะคะ จะพาเพื่อนๆนะเลยไปทางนู้นเนาะ ตรงนู้นก็จะเป็นที่แชมปิยองเขาเกิดนะคะ เกิดเยอะ เดี๋ยวเรามาดูนะ ว่ามันจะมีกระเทียมป่าเกิดหรือเปล่านะคะ ดูหลายๆที่นะเพื่อนๆเนาะ มันจะได้รู้ว่าตรงไหนมีอะไรบ้างนะคะ ปีที่แล้วนะตรงนี้นะ เอ่อ แชมปิยองเยอะมากนะคะ แต่ทีเนี้ยมันเป็นปีแรกของบีนะคะ ที่บีมาเก็บ บีก็เลยแบบไม่ค่อยกล้าที่จะแบบกินเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ค่อยกล้าที่จะเก็บมากนะคะ เพราะว่ากลัวมันแบบไม่ใช่อะไรประมาณนี้แหละเพื่อนๆ เห็ดมันก็จะไม่ได้เกิดแบบเยอะทุกปีนะเพื่อนๆ บางปีก็เยอะ บางปีก็ไม่เกิดนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดูเนาะว่าปีนี้เนาะเห็ดจะเป็นยังไงนะคะ ไม่มีนะคะ สรุปแล้ว <laughs> ไป ตรงนี้ก็เป็นที่ของเรานะคะ เราสามารถผ่านได้นะ ไป โอ้ย เปียกแฉะ ไปจ้ะ เอาละค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะขอตัวไปก่อนเนาะ เพราะว่าเดี๋ยววิดีโอนะคะ มันจะยาวนะคะ เอาไว้เจอกันนะในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะ บีก็ต้องขอตัวไปก่อน เอาไว้เจอกันนะคะในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ เอาวีดาเซน <laughs> ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดี เอาวีดาเซน